นักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันเรื่องการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในดินแดนไทยครับ ชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย แบ่งออกเป็น2ชนิดใหญ่ๆ นั่นก็คือ ชุมชนยุคหินและชุมชนยุคโลหะ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องชุมชนยุคโลหะในสมัยยุคสำริดนั่นเองครับ ยุคสำริดคือยุคที่มนุษย์มีวิวัฒนาการสามารถผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำมาจากโลหะได้ โดยนำทองแดง ตะกั่ว ดีบุกมาหลอมรวมกัน และหล่อเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ จึงเรียกว่ายุคสำริดนั่นเองครับ สำหรับการเรียนรู้เรื่องยุคสำริดนะครับ วันนี้เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 หัวข้อ ได้แก่ด้านที่อยู่อาศัย ด้านการดำรงชีวิต และด้านเครื่องมือเครื่องใช้ครับ ด้านที่อยู่อาศัยนะครับ ชุมชนสมัยสำริดนั้นมีวิวัฒนาการมาจากชุมชนมนุษย์ยุคหินใหม่ เพราะฉะนั้นจึงมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน กล่าวคือสร้างที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณราบลุ่มแม่น้ำ อยู่รวมกันเป็นชุมชน และตั้งถิ่นฐานอย่างมั่นคงเป็นหลักแหล่งนั่นเองครับ ด้านการดำรงชีวิตนะครับ มนุษย์ในยุคสำริดนั้น รู้จักทำการเกษตร เพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ และสามารถสร้างเครื่องมือเครื่องใช้ที่อำนวยความสะดวกได้ดีมากกว่ายุคหินใหม่ นอกจากนี้ยังรู้จักติดต่อกับชุมชนภายนอก เพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกันด้วยครับ ด้านเครื่องมือเครื่องใช้นั้น มนุษย์ในยุคสำริดมีวิวัฒนาการสามารถผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำมาจากโลหะประกอบไปด้วย ทองแดง ตะกั่ว และดีบุกหลอมละลายรวมกัน และหล่อเป็นรูปทรงต่างๆ ที่เรียกกันว่าเครื่องมือสำริดนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ มนุษย์ยังสามารถผลิตเป็นอาวุธเครื่องประดับ และสิ่งต่างๆ ที่ทำมาจากโลหะสำริดได้อีกมากมายเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักฐานชุมชนสมัยสำริดที่ค้นพบในดินแดนไทยครับ ภาคเหนือค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับที่ทำมาจากสำริดตัวอย่างเช่น กำไลสำริด ลูกปัดสำริด นอกจากนี้ยังพบเครื่องปั้นดินเผาในบริเวณจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และน่านครับ สำหรับภาคกลางได้ค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำมาจากสำริดนะครับ รวมไปถึงค้นพบอุปกรณ์ที่ใช้หล่อเครื่องมือสำริดในบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะครับ ได้ค้นพบร่องรอยการทำการเกษตร เพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ยังค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำมาจากสำริด รวมไปถึงเครื่องประดับสำริดและเครื่องปั้นดินเผาเขียนลายอยู่ที่บริเวณบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีครับ ภาคใต้นะครับได้ค้นพบร่องรอยของการสร้างชุมชนอยู่บริเวณอ่าวริมทะเลในจังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงา นอกจากนี้ยังได้ค้นพบหลักฐานที่ทำมาจากสำริดชิ้นสำคัญนั่นก็คือกลองมโหระทึกที่แสดงให้เห็นว่าชุมชนสมัยสำริดนั้นมีการติดต่อกับชุมชนภายนอกนั่นเองครับ สำริดนั้นเกิดจากการหลอมละลายผสมรวมกันของแร่ธาตุชนิดใดบ้างจำกันได้หรือเปล่าครับ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในยุคสำริดคือชิ้นไหนเอ่ยลองนึกกันดีๆนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงค้นพบที่จังหวัดใดครับ สำหรับวันนี้นะครับ การเรียนรู้เรื่องการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ในดินแดนไทยสมัยสำริดก็จบลงแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ